คลิปนี้สนับสนุนโดย แอล ดี Player โปรแกรมจำลองมือถือที่ดีที่สุด StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม คิดถึง StarBux Crystal Shop บริการสินค้ามากมายใน map Roblox หากต้องการสินค้ากดไว ราคาถูกต้อง Crystal Shop Maru Shop สนใจดีไก่เพชรและบริการอื่นๆ ต้อง Maru Shop นะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ด โอซ่าชนะกันอีกเช่นเดิมครับ และวันนี้เนี่ยเรามาสรุปอัปเดตที่ หนึ่ง กันนะซึ่งแน่นอนครับในอัปเดตที่หนึ่งเนี่ยมันมีหลาย ๆ อย่างเลยนะครับที่เข้ามาให้เราเนี่ยได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีบั๊กเยอะต่างๆนานาบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะครับทั้งที่ dev เองก็บอกว่าบั๊กมันก็แก้ไขหมดแล้วนะครับแต่ว่ามันมีอะไรบ้างและอัปเดตที่เราควรจะต้องรู้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับรวมถึงตัวละครด้วยว่าตัวไหนเป็น meta ที่ผมได้สัมผัสมาทุกตัว และตัวไหนที่ควรจะหามาต่างๆนานาด้วยนะครับรวมถึงแน่นอนครับโหมดนะครับที่เป็นตัว Stat Transfer นะครับทัวร์นาเมนต์แล้วก็ของแลกโกโจเนี่ยทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพูดกันว่ามีอะไรที่เราจะต้องรู้บ้างเพื่อที่จะได้เล่นอัปเดตนี้ได้อย่างดีที่สุดนั่นเองละกันนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับป่ะเริ่มกันเลยครับซึ่งแน่นอนครับผมจะอ้างอิงนะครับจากตัวนะครับเรียกว่าเป็น patch นะครับของตัว dev นั่นแหละที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยว่ามีอะไรยังไงบ้างแล้วอย่างแรกเลยครับเราจะวิ่งไปดูตัวละครกันก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งก็หน้านี้จะมีการบอกถึงตัวละครต่างๆนานาเนาะอ่ะเรามาดูที่ Index ครับซึ่งแน่นอนครับใน Index เนี่ยจะมีบอกตัวละครที่ทำให้เราได้เห็นอยู่ว่ามีอะไรยังไงบ้างอะเนาะอ่ะถ้าเราดูกันจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะผมปิดหน้านี้ไปก่อนแล้วกันนะครับตัวละครเนี่ยจะมีหลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวละครอย่างโจซูจูโซซูโซโซโซสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้เอาว่ามันคือตัวใช้เลือดที่เป็นพี่ของอิตาโดรินะครับที่อยู่ในคันคำสาปเดียวกันนะเนาะแล้วก็เป็นตัวละครอย่างโจโกะนะครับอิตาโดรินะครับแล้วก็เป็นตัวละครอย่างโทโดเนาะแล้วก็ตัวละครอย่าง โกโจนะครับคือตัวละคร Anime เรื่องนี้เอาจริงนะผมรู้สึกอ่านค่อนข้างยาก ชื่อมันค่อนข้างที่จะคล้องจองกันใกล้เคียงกันแล้วก็สลับไปสลับมาแล้วก็เลยอาจจะจำชื่อตัวละครสลับไปสลับมาเนาะสำหรับใครที่เป็นเมนเรื่องนี้ขออภัยจริงๆด้วยละกันนะครับต่อมาจะมีโนบาระนะแล้วก็จะเป็นอินุมากินั่นเองนะครับแล้วก็มีเนซึโกะที่เพิ่มเข้ามานะครับก็อย่างที่ตัวนะครับ patch note อันนี้เขาบอกเอาไว้เลยนั่นเองเนาะถ้าอ่านกันจริงๆแล้วก็อย่างที่เห็นเลย จะมีตัวละครตามนี้นะครับรวมถึงจะมีตัวละครต่างๆ อีกมากมายนะที่เราเห็นตรงนี้เลยเนาะก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวละครอย่างโทจิที่ไม่ได้มีในนี้นะมันจะมีวิธีการหาอยู่ซึ่งผมก็ทำคลิปไปแล้ว สามารถไปดูได้เช่นกันนะครับตัวละครอย่างจูเลียสนะครับเป็นตัวละครใน Battle Pass นะครับตามนั้นเลยเนาะแล้วก็จะมีตัวเอ่อเป็นชื่อว่าอะไรดี ตัวนี้น่าจะชื่อว่าเมกะมารูเนาะเป็นตัวละคร Exclusive Tournament นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นมาฮิโตะเป็น Exclusive Tournament เช่นกันนะครับแล้วก็จะเป็น Legendary Super Broly นั่นเองนะครับเป็นตัวละครสำหรับ Leader Board ที่ได้ในอัปเดตที่ หนึ่ง ไป ผมไม่รู้ว่ามีใครได้หรือเปล่าก็สามารถส่งมาให้ผมรีวิวได้เช่นกันนั่นเองนะครับสำหรับอัปเดตที่ผ่านมานั่นเองเนาะตัวละครก็ได้อัปเดตไปหมดแล้ว แต่ว่าอาจจะมีบางตัวที่ไม่ได้ทำเป็น เป็นรีวิวตัวละครเพราะว่ายอดวิวมันน้อยเพราะเราลงค่อนข้างช้านะครับหลายๆช่องเขาก็ได้ยอดวิวตรงนั้นไปนะครับอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่ก็คือดีแล้วนะครับจะได้แบบเออแบ่งๆกันไปนั่นเองนะครับมาต่อมาครับในเรื่องตัวละครเนี่ยเราจบแล้วเรารู้แล้วนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผมเชื่อว่าในระหว่างหนึ่งวันเนี่ยเรารู้แล้วว่าตัวไหนมัน meta ไม่ meta นะถ้าเราพูดกันนะตรงนี้เลยตัวละคร meta ก็คือตัวละครโกโจครับต่อมาก็คือโทจินั่นเองนะครับและรองลงมาก็คืออิตาโดริยูจิแล้วก็อ่าไม่ใช่อ่าอิตาโดริยูจิเนี่ยจะอยู่ประมาณที่ห้าที่หกเพราะว่ามันอีโวไม่ได้เนาะต้องรอดูในอัปเดตหน้าซึ่งอัปเดตหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คาดว่าสองสัปดาห์จะอัพนั่นเองครับส่วนฮาโลวีนเนี่ยไม่รู้จะว่าจะมาในสัปดาห์หน้าเลยไหมเพราะวันนี้ที่ทำคลิปไปเนี่ยมันคือวันที่ยี่สิบสามใช่ไหมครับถ้านับตามวันเวลาจริงๆแล้วมันคืออีกเจ็ดวันจะเข้าสู่วันฮาโลวีนหรือว่าอีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเองจะสามารถอัพทันหรือเปล่าภายในเพียงสัปดาห์เดียวเนาะก็ต้องมารอดูครับว่าตัวเกมจะสามารถแก้ไขสถานการณ์อัปเดตเกมนี้ยังไงนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับในเรื่องตัวละครเนี่ยหรือว่าเรื่องที่เราจะพูดกันเนี่ยนะครับตัวละครเนี่ยจะมี mechanic ที่เข้ามาใหม่มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างโทโดมีการตบมือนะครับก็คือเป็นการ swap ตัวละครหรือว่าการสับไปสับมานั่นเองนะครับพอสับไปสับมาแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวละครนั้นมีความสามารถ ability ที่เรียกว่าเป็นตัว support ในเกมที่สามารถเอาไว้เล่นใน ทัวร์นาเมนต์ได้ดีแต่จากที่ผมลองเล่นทัวร์นาเมนต์แล้วทัวร์นาเมนต์นี้มันไม่ได้ใช้ไงแต่อาจจะได้ใช้ในทัวร์นาเมนต์หน้าก็ได้นะครับประมาณนั้นนะเนาะเพราะว่า สิบห้า wave ยี่สิบ wave หรือว่าการเล่น ยี่สิบ นาทีเนี่ยบางทีการวางขายตัวละครไปเนี่ยมันได้ตังค์กลับคืนมาไม่เท่ากันหรือว่าไม่ดีนะครับและถ้าตัวละครมันหลุดไปเนี่ยการสลับตัวละครหรือว่าการย้ายตัวละครไปอยู่จุดหนึ่งมันจะดีมากๆเนาะสำหรับตัวละครเหล่านั้นซึ่งก็คือเป็น new unit ability นั่นเองนะครับแล้วก็ new element element นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าตัวละครเนี่ยมันจะโจมตีนะครับเป็นตามธาตุนั่นเองครับซึ่งถ้าพูดถึงตามธาตุตัวละครแล้วเนี่ยมันจะมีความสามารถดังนี้เลยครับอย่างเช่นตัวเนี้ยมันจะมีเป็นสีขาวๆใช่ไหมตัวนี้จะเป็นรูปของเอ่อดอกไม้หัวใจอันนี้จะเป็นรูปธาตุมืดนั่นเองครับตัวนี้เป็นธาตุน้ำนี่เป็นธาตุไฟซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างออกไปนะครับก็คือเรียกง่ายๆเลยว่าเราจะดูยังไงว่าธาตุไหนชนะทางไม่ชนะทางเนาะอันนี้คือดูง่ายมากเอาง่ายๆครับถ้ามันเป็นธาตุไฟก็คือเอาธาตุไฟไปตีถ้าเป็นธาตุน้ำก็คือเอาธาตุน้ำไปตีก็คือธาตุที่อยู่บนหัวนั่นแหละเอาไปตีซะอย่างนี้ครับ element ใช่ไหมในทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเล่นได้โดยการที่เอา element ธาตุแสงแล้วก็ธาตุ curse นะครับผมเรียกว่า holy แล้วก็ curse แล้วกันหรือว่าเป็นธาตุมืดแล้วกันเนาะอันเนี้ยสามารถเอาลงไปเล่นได้ครับซึ่งธาตุมืดนะตอนนี้ในเกมจะมีอยู่น้อยตัวมากๆถ้าหลักๆแล้วก็จะเป็นตัวละครอย่างอีกลิสแล้วก็โซกินอูนั่นเองครับสามารถเล่นได้ก็คือตัวธาตุมืดจะมีความสามารถในการตบบอสแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับส่วนตัวธาตุแสงเนี่ยก็จะมีการลด debuff ที่ได้รับนะครับหรือว่าลดระยะเวลา debuff เนี่ยไม่ว่าจะเป็น stun หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือหายเร็วกว่าตัวอื่นเขา สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองแล้วกันนะครับนี่คือคร่าวๆนั่นเองเนาะสำหรับอัปเดตนี้นะครับเรากลับมาดูกันที่ paper กันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับอ่ะย้ายซ้ายย้ายขวาย้ายหน้าย้ายหลังอ่ะเป็นว่าเราจะเอาไว้มุมนี้แล้วกันเนาะสำหรับ paper เนี่ยเราเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับเนี่ยมันจะมีการบอกอยู่นะว่า element แต่ละอันทำอะไรได้เรามาไล่เรียงกันดูแล้วกันเนาะก็จะมีธาตุไฟนะครับ Immune to Snare นั่นเองครับหรือว่าจะเป็นการต้านทานนะครับต่อการนอนหลับต่างๆนานานั่นเองนะครับนะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้มาเต้นก่อน นะครับก็จะเป็นการต้านทานต่อการนอนหลับนั่นเองครับต่อมาก็จะเป็น Water เนี่ยก็คือต้านทาน debuff เกี่ยวกับการลด speed หรือว่าความเร็วการโจมตีต่างๆนานาเนาะก็คือ speed per attack นั่นเองต่อมาก็เป็น Nature ครับต้านทานนะครับหรือว่าพวกระยะในการลดระยะต่างๆนานานะครับแล้วก็ Spark เนี่ยจะต้านทาน damage หรือว่าการลด damage นั่นเองซึ่งอันเนี้ยเราจะได้เจอกับตัวละครอย่างซูคุนะในการที่เราเล่นนะครับของ Legend Stage หรือว่าตัว Infinity ที่เราเจอ Boss Event ตัวซูคุนะที่เราจะหานิ้วนะหลายๆคนมักจะถามว่านิ้วหาจากไหนมันจะหาจาก Infinity เท่านั้นซึ่งนิ้วเนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างเลยที่ขอข้ามเรื่องไปเลยแล้วกันนะครับก็คือนิ้วเนี่ยจะสามารถเอามาแลกนะครับใน Curse Shop ตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะนะตามนี้เลยนะครับแล้วนิ้วทำอะไรได้สามารถ Evo เป็นสุคุนะได้นะครับเนี่ยเห็นนะเกมมันจะมีบอกอยู่ว่าหาได้จากชิบูย่า Infinity นะครับแล้วก็สามารถแลกของหน้าตรงนี้ได้เลยจากร้านค้าโกโจครับซึ่งโกโจจะ Evo จะใช้ลูกตานี้สองอันก็คือใช้นิ้วทั้งหมดยี่สิบอันนั่นเองนะครับก็ไป เอ เอฟ เค Infinity ได้เลยนะครับอืมตามนั้นนะเนาะอ่ะต่อมานะครับเราพูดถึงตัวเอ่อตัว Spark ไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัว Holy ด้วยก็จะมีการลดนะครับระยะเวลา debuff เนี่ยลงไปอย่างที่บอกไปข้างต้นเลยแล้วก็ Curse อย่างที่บอกไปครับตีบอสแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ Unborn เนี่ยนะครับจะตัวละครจะตีติดคีห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองก็คือมีโอกาสติดคีนั่นแหละส่วน Blast นะครับจะโจมตีไม่สนนะครับเรียกได้ว่าความต้านทานนะครับของตัวละครดาวเอ่อศัตรูแล้วกันเนาะอย่างเช่นก็เป็นตัวโล่เหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าความถึกความ strong อะไรเงี้ยเราจะตีเข้านะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองก็คือตีทะลุก่อนนั่นแหละประมาณนั้นนะเนาะต่อมาครับ Cosmic ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆอย่างโกโจเนี่ยมีอยู่ Cosmic จะทำการเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์กับตัวละครที่วางลงไปนั่นเองครับคือโกโจเนี่ยโหดมากเลยนะเพราะว่ามันได้ตรงนี้ไปนะครับแล้วต่อมาคือ Passion ครับทำการเพิ่มนะครับโอกาสหลบหลีก สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะนี่ก็คือ Element นั่นเองเนาะก็ตามนั้นเลยซึ่ง Element เนี่ยก็ตามสีเลยธาตุไฟตีสีแดงหรือว่าตีสีส้มนั่นเองครับธาตุ Water เนี่ยจะตีตีเป็นตีสีฟ้านะครับหรือว่าสีน้ำเงิน Nature ก็สีเขียว Spark ก็สีฟ้าฟ้าน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าขาวๆนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะเออส่วน Holy ก็เหลืองๆ Curse ก็ม่วงๆ Unborn ก็ออกแดงๆชมพูชมพูหน่อยนะครับ Blast ก็จะออกเหลืองๆอะไรเงี้ยคือต้องลองไปดูสีอีกทีหนึ่งครับซึ่งแต่ละสีเนี่ยมันจะมีสี damage ชัดเจนซึ่งเขาไม่ได้หมายความว่าไอ้เจ้าสีพวกนั้นอาจจะเป็นตีแบบตีชนะธาตุแพ้ธาตุนะครับเอาเป็นว่ามันให้แตกต่างให้เห็นดูครับว่าเวลาสีมันตีกระจาย damage รวมกันอะเวลา damage ออกมาเนี่ยมันจะค่อนข้างสวยน่าดูเลยนั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องของทัวร์นาเมนต์กันหน่อยละกันนะครับในทัวร์นาเมนต์เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยก็พาเข้าไปดูกันนิดหน่อยแล้วนั่นเองเนาะอ่ะเราจะมีพาให้ดูครับผมขอปิด paper นิดนึงละกันซึ่งตัวตรงนี้เนี่ย นะครับทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะแบ่งเป็น trait enable ก็คือใช้ trait หรือว่านับ trait นั่นเองครับเวลาคุณลงไปเล่นนะครับทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะมีการนับ trait กับไม่นับ trait นั่นเองนะครับแล้วก็ตัว leaderboard เนี่ยจะมีแยกจากกันด้วยเช่นกันนะครับตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็น trait enable เนาะคนที่ใช้ trait เนี่ยตัวละครเขาใช้แบบไหนเราสามารถกดดูได้แล้วกด leave ออกมานี่คือทีมที่เขาใช้เล่นในการลงย้ำว่ามันอาจจะเป็นหรืออาจจะไม่เป็นก็ได้เขาอาจจะตั้งค่าหลอกๆเอาไว้ก็ได้นะครับตามนั้นเลยนะก็ทีมประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็ถ้าคุณจะดูแบบ trait disable ก็สามารถดูได้ว่าเขาจะใช้ทีมแบบไหนอะไรยังไงนะครับซึ่งของรางวัลก็อย่างที่เห็นเลย top หนึ่งจะได้เป็นเมกะมารูนะครับเป็น shiny นั่นเองเป็นตัวเดียวคนเดียวเท่านั้นที่ได้เป็นต่อใน bracket นะครับหรือว่า เรียกว่าเป็นลู่ละกัน เอาง่ายๆก็เป็นห้องละกันเนาะ เราอยู่ห้อง เอช แอล อย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้มัน bug นะครับ หลายๆคนก็จะเป็น เอช แอล กันหมดเลยนะครับ ซึ่งตัวเกมก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ซึ่งก็จะมีเวลาเนี่ยบอกนะครับ นับถอยหลังว่าอีเวนต์เนี้ยหรือว่าทัวร์นาเมนต์เนี้ยจะหมดอีกกี่วัน ซึ่งก็เหลืออีก สี่ วัน สี่ ชั่วโมง แต่ณตอนเนี้ยตัวเนี้ยมัน bug กันอยู่ ก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับ และของรางวัลก็เห็นเลยนะ top หนึ่ง top สอง สามเนี่ยนะครับ ก็จะได้เป็นเมกะมารูนั่นเองครับ ก็เป็นที่ สอง ที่ สาม เท่านั้น ไม่ได้เป็นตัว shiny นั่นเองครับ แล้วก็ที่ สี่ ที่ ห้า ที่ สี่ถึงสิบหก ก็ได้แบบนี้เลยนะครับ สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า นะครับ แล้วก็ สามสิบหก แล้วก็ มากกว่า หนึ่งร้อย เป็นต้นไปนะครับ คือตั้งแต่ หนึ่งร้อย เป็นต้นไปอ่ะ อันดับที่ หนึ่งร้อย จนพันจนหมื่นจนอะไรเงี้ย หรือใครที่ได้เข้าร่วมจะได้เพชร สองร้อยห้าสิบ มันค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนเลยสำหรับผมจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ ซึ่งการแข่งขันอันนี้มันจะเกี่ยวเนื่องกับการที่คุณจะต้องมาทำ stat reroll และ transfer ตรงนี้ครับ เพราะว่าถ้าเป็น trait enable เนี่ยหรือว่านับ trait เนาะคุณต้องการทั้ง trait Monarch stat ที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัว stat reroll transfer เนี่ยก็มีเช่นกัน เราต้องมาคุยของของเรื่อง stat กันหน่อยละกันนะครับ ซึ่ง stat reroll เนี่ยถ้าพูดกันตรงๆเลยจะมี stat index เข้ามาแล้วครับ จะมีการบอกเลยว่าตัว Godly นะครับภาษาอังกฤษ Godly เอ้ยไม่ภาษาอังกฤษเอาภาษาญี่ปุ่นตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็น Godly นั่นเองนะครับ ก็จะมีการบอกเลยว่าถ้าคุณได้ Godly Damage มาจะอยู่เปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะประมาณนี้คุณก็สามารถมาเช็คได้ว่า คุณได้ Godly มาคุณได้ Z บวกมาเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่ และถามว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันควรมี stat ที่เท่าไหร่เป็นต้นไปนะครับสำหรับผมเนี่ยมันควรจะมีตั้งแต่ Z เป็นต้นไปนะ Z เป็นต้นไปเลย ถ้าหาได้จะดีมากๆ แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการหา stat reroll ณตอนนี้ในอัปเดตนี้และเป็นต้นไปนะครับ การ EVO ตัวละครนะครับควรทำ stat ไว้ก่อนแล้วก็ EVO ขึ้นมันจะได้ stat ที่ดี ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันทำไม่ได้นั่นเองนะครับณตอนนี้ก็ทำได้แล้วเช่นกัน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเกมนะครับเรียกได้ว่ามี bug นะครับในเซิร์ฟรวมสามารถทำตัวละครขึ้นเป็น Godly ได้หลายตัวเลย ซึ่งหลายๆคนก็ทำกันไปแล้วนั่นเอง แต่ณตอนนี้เหมือนว่าเกมจะแก้แล้วเช่นกันนะเนาะซึ่งผมก็ทำคลิปมาค่อนข้างช้าเพราะต้องการดูว่าเกมมันจะชัวร์หรือไม่ชัวร์อะไรยังไงเนาะนี่ก็จะเป็น Stat Index ที่เราสามารถดูได้เช่นกันครับ เรามาต่อกันในเรื่องของตัว transfer กันต่อนะครับ transfer เนี่ยจะมี stat transfer เข้ามาแล้ว ซึ่งการ transfer เนี่ยต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ย sacrifice ก็คือการเสียสละหรือว่าการกินเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่ามันไม่กินนะ แต่ในอนาคตเราไม่ทราบว่าจะมีการหายหรือเปล่านั่นเองนะครับ เพราะว่าเกมมันเพิ่งเอาเข้ามาอาจจะทำคล้ายๆ A ก็คือกินแล้วก็หายไปเลย หรือว่าในอนาคตมี trait เข้ามาเราสามารถเก็บ trait พวก Godly นู่นนี่เอาไว้ให้ตัวอื่นได้เช่นกันครับอ่ะผมสมมุติละกันนะครับ ผมจะเอาตัวละครใส่เข้าไป สมมติผมจะเอาอีกิตตัวนี้เข้าไปครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเข้าไปอ่ะประมาณนี้ละกันนะ สมมตินะ อันนี้คือสมมุตินะครับ ก็คือการ transfer นะครับ หรือว่าการ sacrifice ตัวละครเนี่ย อย่างเช่น ผมจะเอาเวจิต้าเนี่ย เอา stat ตัวเนี้ยเอาไปให้อีกริดนะครับ ย้ำว่าเอา stat เวจิต้าไปให้อีกิตถามว่ามีอะไรที่หายบ้างในการที่ตัวเนี้ยจะเอาไปให้ หายทุกอย่างยกเว้นตัวละคร ไอ้ที่ว่าทุกอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างครับ อย่างเช่น อย่างแรกครับคือ stat ที่หายไป เข้าใจไหมคุณกดอันนี้มา คุณเอา C ไป B ก็คือ C จะไปอยู่แทน B อะไรอย่างนี้เนาะ stat หายไป ดาวตัวละครนะครับ คุณเห็นไหมข้างล่าง Mystic จะมี สาม ดาว ก็คือดาวก็หายเช่นกัน เลเวลตัวละครก็หายเช่นกัน และอีกหนึ่งจุดก็คือ trait ก็หายเช่นกันนะครับ trait ก็คือนิสัยนั่นแหละ เอาง่ายๆว่าอย่างเช่นคุณมีเบจิต้า Monarch เนี่ย ก็จะหายเช่นกันนะครับ ก็แนะนำว่า เอ่อจะทำการเอ่อ transfer ก็ดูดีๆแล้วกันนะครับ แต่ว่าการ transfer ข้อดีคือมีอย่างหนึ่งนั่นเองครับว่าคุณจะต้อง transfer สำหรับตัวนี้ไปตัวนี้เท่านั้น อย่างเช่น Mythic กับ Mythic ตัวลับกับตัวลับนะ แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าไอเนี่ยได้กันหรือเปล่า ใครจะลองก็สามารถทดลองได้ หรือว่ารู้ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกัน เพราะว่านี้ผมขอไม่ทดลองแล้วกันนะครับ ประมาณนั้นเนาะแต่ว่าแน่นอนครับตัวละครที่ไม่ใช่ Evo เนี่ยสามารถ transfer ให้กับตัวละครที่ Evo ได้เช่นกันนะครับประมาณนั้นเนาะซึ่งคุณสามารถทำได้อย่างนี้เลย ช่องละ หมื่น ก็ตามนั้นนะอย่างที่บอกครับ transfer ไปแล้วจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอย่าง stat ที่คุณจะเอาเข้าไป ย้ำว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วตัวละครที่ transfer มันจะหายไปทุกอย่างยกเว้นตัวละครนั่นเองนะครับนี่คือต้องย้ำเน้นมากๆเลยนะอ่ะนี่คือเรื่องของ stat reroll นั่นเองนะครับต่อมาครับเราก็วิ่งไปวิ่งมาเนาะเรามาพูดถึงเรื่อง Curse Shop หน่อยละกันนะครับก็เมื่อกี้มีการพูดไปแล้วแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนกรอคลิปอย่างแน่นอนครับซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องนิ้วตัวละครละกันนะครับนิ้วตัวละครอย่างของสุคุนะเนี่ยหาจากไหนครับหลักๆเลยหาได้จาก Infinity นั่นเองครับรู้ได้ยังไงครับนี่ไงแค่นั้นมีการบอกอยู่แล้วครับตัวเกมมันมีบอกนะว่าเฮ้ยอันนี้หาจากไหนอะไรยังไงนะครับคือแค่คุณชี้ของกดเข้าไปดูปุ๊บมันก็จะมีบอกแล้วว่าหาจากไหนอะไรยังไงนะครับไม่ว่าคุณจะเข้าไปที่ item นะครับอยากรู้ว่าเฮ้ยไอ้เจ้านี่หาจากไหนอ่ะคุณกดเลยครับ item detail หรือว่าข้อมูล item ครับปึ้งก็จะมีบอกว่าหาจากไหนเช่นกันนะครับรวมถึงการ Evo ตัวละครต่างๆนานาก็จะมีบอกเช่นกันว่าหาจากไหนของ Evo หาจากไหนนะครับคุณสามารถกดแบบนี้ได้ในเกมมีตั้งแต่อัปเดตแรกแล้วแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าหาแบบนี้กันไม่รู้ว่าไม่รู้จริงๆหรือว่าคือไม่ศึกษาหาข้อมูลกันนะนะก็คลิปนี้ผมให้ข้อมูลคุณอย่างเต็มที่นะครับก็แนะนำว่าให้ฟังกันไว้หน่อยละกันนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะนี่คือเรื่องของ shop โกโจแต่ยังไม่จบนะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องนิ้วว่าหาจาก Infinity เนาะก็แนะนำว่าฟาร์ม Infinity เข้ามาแล้วก็แลกของทั้งหมดละกันนะครับก็มี trait reroll อยู่ตั้งห้าสิบอันเลยก็ใช้ห้าสิบนิ้วก็พยายามฟาร์มให้ได้มากที่สุดที่จะมากได้ละกันนะครับประมาณนี้เนาะโอเคนี่คือเรื่อง shop นะครับประมาณนั้นเลยนะครับต่อมาครับก็จะมีอีกหนึ่งจุดที่เราจะต้องพูดถึงครับก็คือเรื่องของ Go Shop นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะก็จะมีตัว Document ให้ดูด้วยนะครับอ่ะ Go Shop ครับตัวนี้เลยคือตัว Go Shop เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีการขายเป็นพวก Essence Stone ก็คือพวกของ Evo ต่างๆนานาเนี่ยแหละพวกนี้เนาะ Essence Stone มันจะเป็น Green Essence Red Yellow Blue Green นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยจะมีขายหมดเลยนั่นเองนะครับและแน่นอนครับ Stat Sheet หรืออะไรต่างๆเนี่ยจะมีขายหมดเลยอ่ะเดี๋ยวปิดตัว Document ออกไปก่อนละกันนะครับประมาณนี้จะมีขายหมดเลยนะครับรวมถึง Stat Chip แล้วก็ Unit อี พี ครับก็คือ Food นั่นเองก็ใครที่ไม่มีถั่วนะครับถั่วเซียนก็สามารถซื้อได้ซึ่งอันนี้เขาบอกไปแล้วว่ามันจะรีเป็นรายวันนะย้ำว่ารีเป็นรายวันนะครับอืมพวกนี้นะผมบอกไว้ก่อนนะเขาบอกว่าเขารีเป็นรายวันก็พยายามซื้อเอาไว้นะครับพยายามซื้อเอาไว้นะพวกนี้ก็สามารถกดตัวเลขนะครับแล้วกดซื้อได้เลยอย่างเงี้ยได้แบบว่าก่อนรีรายวันนะครับคุณจะได้มีของนะครับแล้วก็ใครที่ของยังไม่เต็มหรือว่าอะไรก็แนะนำว่าให้ซื้อทุกอันเลยเพราะว่าของมันใช้ตลอดเวลาแล้วทุกอย่างเนี่ยมันมี quantity หรือว่ามันมีจำนวนจำกัดนั่นเองเนาะหรือว่าช่องจำนวนจำกัดซึ่งคุณเนี่ยไม่สามารถเก็บได้แบบว่าเก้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 าเเก้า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  นะครับเหมือนเกม Anime Defender ที่สามารถมี reroll แบบว่าไม่จำกัดอะไรแบบนั้นได้เลยเช่นกันนะครับก็สามารถซื้อแบบนี้ทิ้งเอาไว้ก่อนได้เลยนั่นเองนะอย่างที่ผมทำให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับตามนั้นเลยนะก็สู้ๆแล้วกันนะครับเกมมันบอกว่า reset every day นะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกนะอ่ะเราขึ้นมาดูอ่ะไว้ตรงกลางเลยแล้วกันนะครับนี่เห็นไหม reset every day นะครับ each item has limit stock นะครับ and they reset every day นะครับอันนี้คือเราอิงตาม document ที่ตัวเกมเขาบอกเรามาเลยนั่นเองนะครับต่อมานะครับเราจะพูดถึงเรื่องตัว bundle หน่อยละกันนะครับอ่านี้เหมือนเดิมเอาไว้ข้างๆก่อน จะมี bundle ใหม่เข้ามาด้วยหรือว่าแพ็คต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นใน store งี้ครับคุณก็สามารถซื้อได้ซึ่งร้านค้าของผมก็แน่นอนเลยครับคุณสามารถนะครับที่จะซื้อได้ในร้านค้าทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวนะครับของ Crystal Shop นะครับตัว StarBux หรือแม้แต่ Maru Shop ได้เช่นกัน ก็สามารถหาซื้อได้ซึ่งในนี้เนี่ยถามว่ามันคุ้มไหมมันคุ้มมากๆเลยนะครับ ยี่สิบห้า Trade Reroll เนี่ยได้คุ้มนะเห็นป่ะราคาเท่าไหร่ครับ แปดร้อยเก้าสิบเก้า Robux นี่กูวิ่งไปไหนเนี่ยฮัลโหลอ่ะ แปดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ถามว่าเทียบกับตรงไหนครับคุณมาที่ Trade Disable นะครับคุณมานี่เลยแล้วคุณดูครับเห็นป่ะสิบ Trade Reroll เห็นไหมเยอะนะนะครับเยอะมากๆนะครับเห็นป่ะอันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้แค่ สิบ เอ นะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยคือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็ซื้อได้เลยแบบชิวๆนะครับตามนั้นแต่ว่าถ้ามัน gift ได้ไหมอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่า gift ได้หรือเปล่าถ้า gift ไม่ได้เนี่ยก็ต้องซื้อเองนะครับก็แนะนำว่าเติม Robux เอาไว้ซะนะครับตามนั้นเลยนะครับอ่ะนี่คือคร่าวๆนั่นเองครับสำหรับแพ็ค bundle นั่นเองเนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของอ่าพวกว่าเป็นโมเดลละกันนะครับหรือว่าในหน้าของโปรไฟล์ของเราเนี่ยสามารถเข้าได้ด้านข้างเลยอันนี้ document ผมบังอยู่เนาะก็เข้าที่โปรไฟล์ด้านข้างแล้วมาที่เจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับอันนี้มันจะเอยอันนี้ไม่ใช่นี่หว่าแป๊บนึงผิดมันจะมีเป็นอ่าอันนี้เป็น title นะครับอ่ะเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนละกันนะมันจะมี title มี customize อะไรเงี้ยคุณสามารถเอาพวกเนี้ยไปได้ถามว่าสนใจไหมผมเองก็ไม่ได้สนใจอะ <laughs> ผมเองยังไม่สนใจเลยเออเพราะว่าถามว่ามันสวยไหมมันก็เฉยๆนะแล้วแต่คนจะชอบนะอย่างเงี้ยผม purchase ไปก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือซื้อก็เหมือนจะซื้อไม่ได้มันบอกว่าต้อง reply เอ่อเป็น full print นะครับอาจจะต้องมีตัวละครตัวนี้ก่อนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะต้องมีตัวละครถึงจะซื้อไปได้อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับก็รอดูแล้วกันผมก็ไม่รู้ตอบไม่ได้เพราะก็ไม่ได้จะซื้อเพราะว่าที่เอามารีวิวนี่มันเป็น ไอ ดี รองของผมนั่นเองนะครับและต่อมาครับก็จะมี achievement ต่างๆนานาถ้าคุณสนใจก็สามารถไปหาได้เช่นกันนะครับแล้วก็จะมีการแบบปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับในเลเวลของตัวเราเองเนี่ยจาก ห้าสิบ เป็น หกสิบ ครับถ้าใครเนี่ยนะครับอัพเลเวลไม่ได้นะครับแนะนำว่าให้ไปลง story สักหนึ่งอันเอาตัวละครที่แบบเป็นเลเวลห้าสิบเนี่ยไปขึ้นเป็นเลเวลห้าสิบเอ็ดก่อนนะครับถ้ามัน bug อะเนาะเออก็ไปขึ้นให้เป็นเลเวลห้าสิบเอ็ดนะครับให้แบบมันเกินเลเวลมาเลเวลหนึ่งคุณจะสามารถกดกินเลเวลได้เช่นกันนะครับแล้วก็แน่นอนครับหลายๆคนเนี่ยจะยังมีเรื่องของการ bug อยู่ bug อะไรครับ bug feed ครับแนะนำว่าพยายามอย่ากด feed all หรือว่า add all นั่นเองนะเพราะว่าบางคนเนี่ยกด add all ไปของตรงนี้หายหมดเลยย้ำว่าหายหมดเลยนะก็ต้องระวังในจุดนี้ให้มากๆบางคน bug บางคนไม่ bug ไงบางคนเป็นบางคนไม่เป็นนะครับต่อมาในเรื่องของ Battle Pass เนี่ยคือก่อนหน้านี้ผมพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งที่เป็น meta นะครับเป็น Meta Freeze หรือว่าเจ้าตัวเรียกว่าอะไรนะผมจะเรียกว่าอะไรดีตัวนี้ <laughs> มันชื่อว่าจูเลียสนะครับจากเรื่องเอ่อดาบและเวทมนต์คาถาเวทมนต์วิกตอเรียอะไรสักอย่างผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันเนาะประมาณนั้นก็ถือเป็น meta slow แล้วกันนะครับก็ใครที่อยากได้ก็นี่เป็นหนึ่งตัวละครที่ควรจะต้องมีและควรจะต้องหาอย่างมากนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยจะมีการเพิ่ม Battle Pass ออกไปเป็นเลเวล ยี่สิบหกถึงห้าสิบ ในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับตามนั้นนะเนาะก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ในเรื่องของกรณีที่คนมี Battle Pass แบบซื้ออันเก่าไว้แล้วอะไรเงี้ยเออแล้วแบบว่ามันเอามาเปิดใช้ได้อะไรอย่างงี้เนาะบางคนก็คือได้ฟรีบางคนก็คือไม่ได้ก็คือมันบั๊กนั่นแหละนะครับก็ยินดีกับคนที่ได้บั๊กไปด้วยนะครับแต่ว่าใครที่รู้สึกว่ามันบั๊กแล้วมันไม่แฟร์ก็แนะนำว่าให้ไปแจ้ง developer นะครับหรือว่าไปแจ้งทีมงานไปแจ้งบั๊กได้ว่า ไอ ดี ผมบั๊กครับผมไม่อยากได้ Battle Pass ฟรีครับผมอยากเสียตังค์ครับตามนั้นผมก็ไม่เห็นมีใครไปแจ้งสักคนนะเออก็เห็นแบบยินดียินชอบกันทุกคนนะเนาะก็ได้ของฟรีมาทั้งทีนะครับอ่ะประมาณนั้นครับนี่ก็เป็นเรื่องของ Battle Pass แล้วก็เรื่องของอะไรต่างๆนานานะครับและจริงๆเนี่ยมันมีการอัปเดตต่างๆนานาเข้ามาอีกมากมายเลยแล้วกันนะครับแต่ผมขอไม่ลงลึกแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้อะเออประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเราจะไปพูดถึงเรื่องพารากอนหน่อยละกันนะครับมันจะมีเรื่องของพารากอนอยู่ก็คือเขาปรับเปลี่ยนมาเป็นโหมดใหม่นั่นเองนะครับนี่เลยพารากอนเนาะอย่างเช่นคุณลงพารากอนด่านไหนก็ได้เนาะอ่ะปึ๊บ ด่านนี้พารากอนเนี่ยมันจะไม่มีเอ่อมันจะไม่มี Nightmare แล้วนะครับซึ่งของเนี่ยก็จะให้แบบนี้เลยแล้วก็เหมือนว่าเพชรเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับทุกๆ wave ละสี่มั้งมั้ง มั้งนะผมไม่ชัวร์นะครับแต่ว่ามันจะมีของรางวัลต่างๆนานาที่เขาพยายามจะให้เราอยู่นะครับซึ่งเขาก็จะบอกเป็นชั้นเป็นชั้นไปว่าเฮ้ยห้าชั้นได้เอ่อถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะก็จะมีการบอกว่าเอ่อในทุกๆห้าชั้นเนี่ยคุณจะได้เป็น stat chip นะครับ stat chip ก็คือเจ้าตัวชิปในการ trade reroll หรือว่า stat reroll นั่นแหละนะต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของอ่า อ่าถ้าจำไม่ผิดนะทุกๆแปดชั้นนะครับคุณก็จะได้ super stat chip นะย้ำว่าห้าชั้นจะได้ stat chip ธรรมดา stat chip ธรรมดาก็คือการ reset all stat นั่นแหละแบบนี้นะครับใน stat chip คุณจะได้ reset all stat เนาะส่วนทุกๆแปดชั้นนะครับคุณจะได้เป็นเจ้าตัวชิปที่รีแบบว่าล็อกทีละอันนั่นเองก็คือเจ้าตัว super stat chip นั่นเองและก็นะครับทุกๆสิบชั้นนะครับในการลงพารากอนนะคุณจะได้เป็นสาม trait reroll นะครับแล้วก็เอ่อนั่นแหละได้แค่นี้โอเคปะประมาณนั้นเนาะซึ่งเพชรก็จะเพิ่มขึ้นประมาณเอ่อนั่นแหละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ำว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเออนะครับทั้งเออ gem แล้วก็เพชรอะไรเงี้ยมันจะเพิ่มชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่งงเนาะชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นอ่าตอนเนี้ยมันชั้นละตอนแรกมันชั้นแปดสิบใช่ไหมอ่าเนี่ยพารากอนมันแปดสิบก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของแปดสิบมันก็จะประมาณสี่นั่นเองครับยิ่งคุณดันไปชั้นไกลเท่าไหร่คุณยิ่งได้เพชรและก็ทองเยอะขึ้นเท่านั้นด้วยเช่นกันนะก็แนะนำว่าให้ดันเนาะแล้วตอนเนี้ย story เนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่สี่ด่านใช่ไหมครับหมายความว่าสมมุตินะคุณดันเอาไปถึงชั้นร้อยละกันนะครับหมายความว่าคุณจะได้ trait reroll เนี่ยด่านละสามสิบหมายความว่าสี่ด่านคุณจะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแบบฟรีๆเลยก็ขอขยันแล้วกันแล้วเพชรคุณทองคุณเนี่ยมันจะมีล้นแบบล้นมากๆเลยเช่นกันนะก็แนะนำว่าให้ไปดันกันให้ขยันกันเพราะว่าเกมเขาพยายามให้เราเนี่ยเล่นมือกันไม่อยากให้ใช้สคริปต์ไม่อยากให้ใช้โปรไม่อยากให้ใช้ macro กันนั่นเองนะครับตามนั้นเลยเนาะนี่ก็จะเป็นเรื่องของตัว พารากอนนั่นเองครับที่ปรับเข้ามาแบบมีการ rework ต่างๆนานาเนาะแล้วก็เรื่องการ์ดข้างในเนี่ยเอาจริงเดี๋ยวค่อยไปลงลึกในเรื่องของพารากอนต่างหากอีกทีนึงแล้วกันนะอยากให้รู้ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าได้ของได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีการคูณแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทับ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 กันขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับประมาณนี้ครับส่วนเรื่องตัวละครเนี่ยมันก็เดี๋ยวไปลงลึกกันอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่าพูดในคลิปนี้มันจะนานจนเกินไปนั่นเองนะครับ bug fix ต่างๆนานามีการปรับแก้ไขเนาะตัวละครอย่างเช่น วงตัวละครมีใหญ่ขึ้นมีเล็กลงเลยอย่างตอนนี้โกโจก็จากตอนแรกก็คือต้องโดนโจมตีก่อนจึงได้ damage สองเปอร์เซ็นต์ แต่ล่าสุดก็คือผ่านไปทุก wave wave ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage เพิ่มขึ้นเท่ากับว่ามันโกงมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับสำหรับโกโจนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คืออัปเดตทั้งหมดทั้งมวลนะซึ่งทุกคนก็สามารถไปหาอ่านได้นะครับก็คือเจ้าตัวเนี่ย document ที่ผมให้ทุกคนได้ดูนะตรงนี้จริงๆมันเยอะมากข้อมูลแต่ว่าถ้าเราพูดทั้งหมดเนี่ยมันจะดูน่าเบื่อจนเกินไปผมก็เลยมาสรุปแบบคร่าวๆแบบพอเข้าใจได้ในพอสังเขปที่เราพอจะเข้าใจนะครับแต่ว่าในเรื่องที่แบบมันจะต้องลงลึกว่าเฮ้ยอะไรยังไงแพ็คเป็นยังไงหรือว่าเฮ้ยแบบลงไปข้างล่างเนี่ยตัวที่เปลี่ยนเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างเนาะเออแบบว่าเฮ้ยเนี่ยไอเจ้าตัว อะไรนะพารากอนเนี่ย trait แต่ละอันมันเปลี่ยนไปอะไรยังไงเรื่องการ์ดมีอะไรเปลี่ยนบ้างอะไร stack ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะคือมันเป็นเรื่องที่รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้เพราะสุดท้ายถ้าคุณลงไปเองคุณจะสามารถแบบจับจุดได้เองแบบไม่ยากครับผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องเอามาพูดก็ได้นั่นเองนะครับก็แบบนี้ครับประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับนี่คือการสรุปอัปเดตทั้งหมดทั้งมวลนะครับทิ้งท้ายไว้หน่อยแล้วกันนี่คือโค้ดอีกรอบหนึ่งไม่รู้ว่าได้ขึ้นไปตั้งแต่ตอนต้นหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับอ่ะนี่คือโค้ดนะครับก็ลองไปใส่ดูแล้วกันนะครับก็จะได้เป็น trait reroll นะครับแล้วก็ได้เป็นเพชรต่างๆนานาก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยแล้วกันนะครับก็อัปเดตหนึ่งอาจจะมี bug อาจจะมีอะไรบ้างเยอะแยะนะครับแต่ว่าไม่ต้องสนใจครับก็เล่นกันต่อไปถ้าคุณรักเกมนี้ก็เล่นต่อไปเรื่อยๆแล้วกันก็ไม่ต้องไปหาข้ออ้างว่า dev คนนู้นคนนั้นคนนี้ไม่ดีหรอกนะครับอืมเอาจริงคือมันเป็นการทำงานเราเห็นได้ว่าวันนี้เขาบกพร่องวันหน้าเราต้องให้อภัยเขาได้นะว่าเขาอาจจะไม่บกพร่องก็อาจจะทำได้ดีกว่านี้ก็ได้หรืออาจจะห่วยกว่าเดิมอันนี้ก็ไม่รู้นะครับเราก็ต้องรอดูต่อไปเรื่อยๆเกมเนี่ยตำแหน่งมันอยู่ไม่นานตำนานมันอยู่ตลอดไปนั่นเองนะครับเข้าใจปะตำแหน่งเนี่ยอันดับหนึ่งใครๆก็เป็นได้ Anime Defender ก็เคยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วถูกป่ะ All Star ก็เคยเป็นอันดับหนึ่งแล้วทุกอันตกมาเป็นอันดับเอ่อตกเคยเป็นอันดับหนึ่งหมดแล้วแต่สุดท้ายตำนานที่พูดถึงอย่างนั้นตอนนี้คืออะไรครับ Anime Adventure มันดันเป็นตำนานในเกม Tower Defense ของ Roblox ไงเข้าใจปะ All Star เนี่ยพูดถึงเสื่อมเสียเสียหายมากแต่ Anime Adventure เนี่ยหลายๆคนจะเชิดชูชูเชิดมากๆว่ามันดีอันนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่สำหรับผมมันไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีขนาดนั้นมันแค่ดีในเรื่องของทีมงานและการอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ skill ค่อนข้าง make sense รวมถึง stat หรือว่า damage ตัวละครค่อนข้างที่จะ balance นั่นคือตัวเกมมันทำได้ขนาดนั้นนั่นเองนะครับไม่ได้พูดถึงเรื่องความ skill สวยหรือแต่อย่างใดนะครับนี่คือโดยรวมแล้วกันนะครับพูดคร่าวๆแล้วกันนะว่ามันจะมีประมาณนี้แต่นี่คร่าวๆก็ปายี่สิบกว่านาที อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับที่นี่ก็คือคลิปสรุปอัปเดตหนึ่งนั่นเองครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ว่าอีกทีหนึ่งส่วนคลิป tier list เนี่ยจะออกมาไวๆแน่นอนครับแต่ขอให้ทุกอย่างมันนิ่งก่อนเรื่อง passive ตัวละครเรื่องอะไรเงี้ยล่าสุดเนี่ยเจอหลายตัวแล้วที่ว่ามีการปรับ buff nerf เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างโกโจ
โทจินะครับหรือแม้แต่ตัวละครอย่างอีกลิทอีกแล้วนะครับหรือตัวละครอื่นๆอีกมากมาย ผมขอให้มันนิ่งกว่านี้สักนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าใครจะรอช่องผมก็รอได้ใครที่รอไม่ได้ก็ดูช่องอื่นก่อนได้เลยแล้วกันนะครับไม่ว่ากันนะเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับผมเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ